สวัสดีจ้ะเพื่อนๆมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคนไทยสไปอิตาลีวันนี้จะพามาพอกหน้านะคะ สูตรนี้ง่ายมากๆเลยนะคะทุกคนซึ่งมีส่วนผสมแค่สองอย่างเองนะคะ ใครที่มีริ้วมีรอยที่มีผิวไม่กระจ่างใสนะคะทำยังไงผิวก็ไม่กระจ่างใสสักทีมีริ้วมีรอยจุดด่างดำต่างๆเลยนะคะ ที่เกิดจากสิวเป็นแผลเป็นต่างๆเลยนะคะ ห้ามพลาดสูตรนี้เลยนะคะโอเคค่ะ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ โอเคค่ะ เรามาดูวิธีทำและส่วนผสมกันเลยนะคะ ว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ นี่เลยนะคะทุกคน ส่วนผสมของเราตัวแรกเราจะใช้เป็นโยเกิร์ตนะคะ ใครจะใช้เป็นโยเกิร์ตรสแบบไหนได้เลยนะคะ ในส่วนของโยเกิร์ตก็จะช่วยให้ผิวของเราขาวเนียนนุ่ม ช่วยทำให้ผิวของเราเนี่ยกระจ่างใสไวมากๆเลยนะคะ ทุกคนเราจะใช้โยเกิร์ตอยู่ที่ หนึ่งถึงสอง ช้อนชา หรือกะเอาตามใบหน้าของเราเลยนะคะ กะเอาเลยนะคะทุกคนตามใบหน้าของเราเลยนะคะ ตัวต่อไปนี่เลยนะคะ จะเป็นผงว่านนางคำนะคะทุกคนผงว่านนางคำตัวนี้สามารถหาซื้อได้ตามเซเว่นเลยนะคะ ผงว่านนางคำตัวนี้นะคะก็จะช่วยเรื่องสิวริ้วรอย จุดด่างดำได้เป็นอย่างดีเลยนะคะเขาจะช่วยทำให้ผิวของเราขาวนวลเนียนอย่างเป็นธรรมชาตินะคะ เราจะใช้ผงนางคำอยู่ที่หนึ่งช้อนชานะคะ หลังจากนั้นให้เรามาคนส่วนผสมให้เข้ากันเลยนะคะ ใครอยากจะผสมตัวอื่นลงไป มีส่วนผสมตัวอื่นลงไป เราก็สามารถเอามาผสมได้เลยนะคะ สูตร ดี ไอ วาย ไม่ตายตัวนะคะทุกคน นี่เลยนะคะ ให้เราผสมให้เขาเข้ากันแบบนี้เลยนะคะ สูตรนี้สามารถทำได้อาทิตย์ละ สามถึงสี่ ครั้งเลยนะคะ ทำออกมาแล้วเนื้อของเขาเนี่ยจะเนียนสวยแบบนี้เลยนะคะ เขาจะเหลืองเหมือนขมิ้นนะคะ เนื้อของเขาแต่ว่าเวลาเราอ่าพอกลงไปที่หน้าแล้วเขาจะไม่ไม่เหลืองจับหน้าเหมือนขมิ้นนะคะ ทุกคน นี่เลยนะคะ นี่เลยนะคะ ทุกคนมีแปรงใช้แปรงใครไม่มีก็หลังช้อนอย่างที่เคยพาทำเลยนะคะ มีอันไหนใช้อันนั้นนะคะ ทุกคนอย่าไปซีเรียสถ้าไม่มีก็มือเลยค่ะ มือก็ดีเหมือนกันนะคะ ทุกคนเราจะได้ขัดขัดนวดวนๆด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ผัดเซลล์ผิวเก่าให้หลุดออกอย่างง่ายดายนะคะ ทุกคนให้เราใช้มือขัดขัดวดวดอ่านวดนวดวนๆนะคะ ประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีเนาะแล้วเราก็ปล่อยทิ้งไว้ จะดีมากๆเลยนะคะ นี่เลยนะคะ ทุกคน ให้เราพอกแบบนี้นะคะ ทุกคนพอกหนาๆได้เลยนะคะ ใครอยากจะใช้นิ้ววนๆนวดๆขัดๆเบาๆได้เลยนะคะจะทำให้เซลล์ผิวเก่าเนี่ยหลุดออกนะคะ จะทำให้ผิวของเราเนี่ยใสไวมากๆนะคะ ในส่วนของคนที่ขัดขัดนวดๆนะคะ ให้เราพอกทิ้งไว้แบบนี้ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีได้เลยนะคะ หลังจากนั้นเราก็ไปล้างหน้าออกได้ตามปกติเลยนะคะ โอเคนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามนะคะ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ ยังไงก็ให้ไปทดลองทำใช้กันดูนะคะ โอเคค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ มีครีมสุดดีสุดเด็ดก็จะมาแชร์ให้ดูอีกนะคะ